ได้แล้วก็เอามาล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็เอามาเชื่อม น้ำตาลเกลือ ใบเตย ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ เอาเหลืองจันทร์เนี่ยมามัดกับต้นทุเรียนที่สวนนะครับ ส่วน เหลืองจันทร์นี่อันนี้ก็จะเป็นที่เห็น สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 8 เดือนกันยายนปีพ.ศ. 2565 ผมพาท่านผู้ชมไปเที่ยวสวนอีกแล้วครับไม่รู้จะไปไหนช่วงนี้ไปเที่ยวสวน เอาเหลืองจันทร์ไปปลูกมัดกับต้นทุเรียนนะครับอันนี้มันเป็นเหลืองจันทร์พันธุ์แท้นะครับที่แกะออกมาจากต้นทุเรียนสวนอื่นนะครับไปซื้อเขามาจริงๆแล้วเนี่ยครับเหลืองจันทร์พันธุ์แท้เนี่ยเมื่อมันขึ้นอยู่ในป่าเนี่ยนะครับแล้วก็สวนที่อยู่ใกล้ๆกับป่าเนี่ยนะครับ ไอ้สปอร์หรือเมล็ดของเหลืองจันทร์ก็จะปลิวมาติดตามต้นทุเรียนแล้วก็เจริญเติบโตใหญ่โตนะครับก็ไปขอซื้อเขามาย้ายมาอยู่ที่สวนของเราเพื่อมันเผยแพร่ในสวนของเราครับ นี่มันเป็นฝักของมันเนี่ยที่มันติดฝักเมื่อปีที่แล้ว โน่นขึ้นไปอยู่บนยอดไม้
ครับผม
นี่กอนี้มัดแล้ว กอโน้นกำลังมัด นี่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมราคาการซื้อขายเหลืองจันทร์พันธุ์แท้กันในท้องตลาดนี่นะครับ ก็ราคาค่อนข้างสูงทีเดียวเพราะว่าเหลืองจันทร์เนี่ยมันเป็นกล้วยไม้ที่แตกกอช้าครับ อันนี้ก็แท้แต่ปลอดหรือจุดเนี่ยไม่ทราบได้ อันนี้น่าจะเป็นนี่มันออกดอกแล้ว
แถบเขาสอยดาวเขาคิชฌกูฏเนี่ยนะครับก็จะมีเหลืองจันทร์ป่าแท้อยู่เยอะ
เหลือง
เคยไปท่องเที่ยวป่าเจอมันตามยอดไม้มั้งไหม
เคยครับ
เหรอ
แต่มันต้นมันสูงแต่เวลาบานมัน
มันสวยนะ
สวยงาม ครับ
เวลาบานมันสวยมันอยู่ที่สูง สูงนี่ภาษาเขมรว่าอะไร
กระปัว
ตะปัว
กระปัว
ขปัว
ครับ
ขปัวแล้วถ้าเตี้ยล่ะ
เตี้ยก็เตียบ
เตียบ ขปัว เหลืองจันทร์
อ่ะ
เอานี่เอากอนี้ขึ้นไปเอา
เกิดเป็นชาวสวนเนี่ยต้องปีนต้นไม้เก่งต้องรักษาสุขภาพให้ดีให้ตัวผอมอย่าอ้วนเพราะถ้าอ้วนแล้วจะขึ้นต้นไม้ยากเดี๋ยวกิ่งทุเรียนกิ่งเงาะหักหมด นี่นะครับก็ปีนต้นทุเรียนกัน
เอาเล็กๆยาวๆ โหย ทุเรียนต้นนี้มันจะได้ออกลูกมั้งไหมเนี่ยมันมีแต่กล้วยไม้แล้วนี่ไอยาเลศ ช้าง นี่ไอยาเลศโอ้ นี่ ไอยาเลศอันนี้ก็เป็นเอื้องสายอันนี้ก็ไอยาเลศ กอติดติด
ตุยตุย
ติด ตุ๊ดตุ๊ดอ่ะกอตุ๊ดตุ๊ด นี่กอตุ๊ดตุ๊ด กอทมทมเดี๋ยวมันมีกอทมทมอยู่อีกกอหนึ่งนู่นอ่ะเดี๋ยวจะต้องหาที่เก็บมันไว้อ้าว
ก็
อย่างนั้นก็สวยแต่ว่าไม่รังแก
ไม่ตรงนี้
ต้นทุเรียนนะ
ไม่มีลูก
อย่าให้มันเยอะมากถ้าเยอะมากแล้วทุเรียนจะตายแล้วก็ไม่ออกลูก
เอาไว้ก่อน
เอากอนั้นเอากอนั้น
เออต้นนั้น
โอ้สวยเลยล่ะสวยงามเดี๋ยวเวลามันออกดอกนี่มันคงจะโอ้โหงดงามปราณสวรรค์เลย
ติด
เวลาชวนกินข้าวก็ต้องบอกสมโจยเขาจะมาตีปากเราทำไม
อ้าวก็โหบายครับคนละอย่าง
อ๋อถ้าไปชวนแถวบ้านแหลมจะโดนตีปากอะ ตีปากหรือกระโจนเข้าใส่ ฮะ <laughs> ชวนกินข้าวก็สมโจย กินข้าวกันไหม มุมนี้ยากหน่อยกอนี้เป็นเหลืองปลอดมีดอกติดมาด้วยหาที่ติดมุมให้มันสวยๆรักษาสภาพเดิมของที่มันเกาะไว้นะครับหามุมให้ดี เหลืองจันทร์เนี่ยมันชอบต้นทุเรียนมากเลยครับท่านผู้ชมต้นทุเรียนต้นประดู่ อันนี้ที่เกาะไว้แล้วนี่เป็น มอนไข่ มอนไข่เนี่ย แต่มอนไข่จะออกดอกทีหลัง เหลืองจันทร์ ฤดูออกดอกของเหลืองจันทร์นี่โน่นแหละครับก็หมดฝนนะครับธันวาก็เห็นบ้างแล้วมกรากุมภามีนาเมษานี่ช่วงนี้ดอกพรั่งพรูเลยครับไปดูเหลืองจันทร์บานกัน เหลืองจันทบูรณ์สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาไปดูกล้วยไม้ที่มันสีสันสวยงามมากครับสีเหลืองแล้วก็ปากสีน้ำตาลแดงหรือบางต้นหรือบางกอก็ปากสีแดงครับเหลืองจันทบูรณ์เดนโดเบรียมเฟเดริกเซียนัมครับ ที่เห็นช่อกอเรียงรายอยู่นี่ก็เป็นงานประกวดกล้วยไม้หรือเป็นงานแสดงกล้วยไม้ Orchid Festival ที่จันทบุรีครับซึ่งจะจัดทุกๆปีเลยครับที่มหาวิทยาลัยราชมงคลจันทบุรีอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็ช่วงวาเลนไทน์นั่นแหละครับของทุกๆปีอันนี้ถ่ายเมื่อปี 2-3 ปีที่แล้วช่วงที่ยังไม่มีโควิดนะครับ เหลืองจันทบูรณ์เนี่ยนะครับมีถิ่นกำเนิดที่เขาพบครั้งแรกก็คือที่เทือกเขาสอยดาวอำเภอสอยดาวอำเภอเขาคิชกูฏแถบนี้แหละครับท่านผู้ชม เหลืองจันทบูรเป็นกล้วยไม้เฉพาะถิ่นคำว่ากล้วยไม้เฉพาะถิ่นก็คือมันเกิดกำเนิดอยู่แถบนี้แหละครับเทือกเขาบรรทัดชายแดนไทยกัมพูชาเขาใหญ่เขาคิชกูฏแถวจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดจังหวัดสระแก้วจังหวัดระยอง Cholburi โคราช แถวบุรีรัมย์อะไรพวกนี้ก็จะพบเหลืองจันทบูรครับมันอยู่ในยอดไม้สูงๆออกดอกสีเหลืองครับจะมีอยู่2ประเภทใหญ่ๆก็คือเหลืองทั้งดอกเรียกว่าเหลืองปลอดแล้วก็มีจุดอยู่ตรงกลางเรียกว่าเหลืองจุดแต่เหลืองจุดก็ยังแบ่งออกนะครับก็คือมีจุดเดียวกับ2จุดก็คือจุดตรงปากดอกเนี่ยแยกออกจากกันครับท่านผู้ชม
ที่สวนเนี่ยมีปาล์มฟ็อกเทลครับเดี๋ยวจะพาไปกินปาล์มฟ็อกเทล
เราก็ test ลูกปาล์ม foxtail แล้วกลางทลายกับนี่
เนี่ยครับ
เอาได้แล้ว
เอาได้ครับ
เอาได้แล้วก็เอาทลายลงมาเลย เอามีด test กลางทลายกับ test ตูดทลาย รู้สึกว่าจะช้าไปหน่อยแล้วด้วยนะ แข็งไปหน่อย
เทลปาล์มหรือปาล์มหางหมาป่าครับส่วนใหญ่จะปลูกประดับสวนแต่หลายคนไม่ค่อยทราบนะครับว่าผลมันกินได้ขึ้นไปตัดบนยอดกันละครับ
ไม่พอตัดแล้วอ่ะต้องหิ้วลงมานะถ้าโยนลงมานะแตกกระจาย <laughs> กระจายไปคนละทิศละทาง <laughs> หาไม่เจอนะ หิ้วลงมาไหวไหมเนี่ยต้องเอาเชือกโยงลงมา
ถ้าตัดแล้วโยนลงมาเนี่ยมันจะแตกกระจายกระเด็นกระดอนไปไกลเพราะนั้นจะต้องประคองทลายลงมาหรือไม่ก็จะต้องเอาเชือกโยงทลายลงมานะครับไม่งั้นแตกกระจายหมดละครับ
คุยช่วยออก
ต้องใช้เชือกโยงลงมาไหม หรือหิ้วลงมา
ได้ไหม ยกโจนี่ ยกโจชมา
อ่ะตกลงเอาไงชมาแมวเหรอ อ๋อชมาแปลว่าไหลเหรอ
ครับ
เอาชมาไม่ใช่แปลว่าแมวหรือแปลว่าเล็กเหรอ
น้องเขาก็บอกว่าเอาชมาแบกลงมาก็คือเอาไหลแบกลงมา
เอ้ชมา คน ชมาแมว
อ๋อชมาแมวกับชมาคนนี่เรียกเหมือนกันนะเอาขึ้นไปสองคนเดี๋ยวตกลงมากระดอกเล็ดเลยนะเอ้า
เนี่ย สุด
เอ้ามึงจะไปเหยียบช้างพี่ตายนะ ปรากฏว่าได้ ฟ็อกเทลมาแต่ว่ากล้วยไม้กูตายไม่คุ้มกัน โอ้นี่หม้อใหญ่เลยเนี่ย ครับ ฟ็อกเทล
วางไหนครับวางนี่นะครับ
เอาวางไว้เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาทำ นี่ เอาได้แล้ว
ก่อนตัดเนี่ยเราต้องควรเทสเนื้อก่อนนะครับกริดตรงหัวทลายกลางทลายแล้วก็ก้นทลายเอามาเทสเนื้อดู
นี่เนื้อพอดีพอดีนะ อ๋อเนี่ย test หัว test กลาง test ท้าย นี่โอ้โหได้ หลายหม้อเลยเนี่ยเยอะมาก ไม่ค่อยมีคนรู้นะว่ากินได้เนี่ย แต่ที่สวนเนี่ยกินกันประจำ แข็งไหม
พอดี
พอดีนะ ชะงันไหมชะงันไหม
จะถ่ายอ่อนหน่อย
เมียเปาะชอบเหรอ
ปะ
ชอบเรียกมาทุบอีก
<laughs> เดี๋ยวไปทุบที่บ้านแล้วหาอะไรกั้นดีๆ
เดี๋ยวไป
ทุบในเข่งก็ได้นะเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวนะเอาเข่งเอาเขียงไปวางไว้ในเข่งนะแล้วก็เอามีดแบนๆน่ะทุบป้อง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 แป๊บเดียวมันจะเด่นอยู่ในเข่งนั่นแหละ
นี่ก็ได้
นี่ก็มานั่งโยโย่ยงยก นี่ นะ แบบนี้ปิดออกมาเลย ปิดแล้วก็ วาง แล้วก็ทุบ นี่กระเด็นเลย แบบนี้ นี่เดี๋ยวถ่าย slow motion นี่ทำแป๊บเดียวก็เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
ไปจะหมด
เพราะว่าเริ่มมีความชำนาญ ความชำนาญภาษาเขมรนี่ว่าอะไรอะ แบบทำเก่งอะ
มันเริ่มเป็นนะครับ
เริ่มเป็นภาษาเขมรว่าอะไร
เริ่มทำ เธอบานให้
เธอบานให้
ครับ
เธอบานให้นี่ไหม นี่ แป๊บเดียวนี่ หมดแล้ว นะวันก่อนยังไม่ค่อยเป็นกันใช่ไหมวิ่งทุบแล้วก็วิ่งไล่เก็บ <laughs>
<laughs>
นะวันนี้เป็นแล้วนะต้องมีอุปกรณ์
ครับ
ต้องทุบออกมาทางตูดๆหน่อยนะมันจะกระเด็นออกไปข้างหน้าถ้าทุบตรงกลางมันก็บางทีแบนแต่เนี่ยถ้าทุบออกทางท้ายๆนิดหนึ่งเนี่ยมันก็จะ ออกทางหัว นี่
ไปทำของหวานกิน
แกงกินก็ได้นี่ก็เตรียมไว้ ทำอาหาร ของหวานของคาวแทนหมูแทนไก่ได้เลยนะในยุคเศรษฐกิจไม่ดีเงี้ย ไอ้ลูกฟ็อกเทลเนี่ยมันก็มีโปรตีนเยอะโปรตีนสูง นะนี่ก็ผูกกล้วยไม้นี่ก็ผูกไว้เต็มแล้วเนี่ยอันนี้กระเรกระร่อนป่า อันนี้เป็นพวก เหลืองจันทร์ผสม อันนี้เป็นเนสเตอร์เผือก นี่มามัดกับต้นลองกอง นี่กะไม่เอาลูกเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องเอาเลยครับ
มัดรากมันติดไปกับต้นเลย เอากิ่งนี้ไม่เอากิ่งนี้ไม่เอาลูกโน่นเอาพวกกิ่งอื่นๆเอาลูก เนาะ อันนกก็ช้างอยู่ข้างบนนั่น โอ้ช้างนี่มันชอบต้นปาล์มเหมือนกันนะเนี่ย โอ้มันอยู่กับต้นปาล์มแล้วมันงามดีเนี่ย อันนี้พวกเหลืองจันทร์ทั้งหลายแหล่ ครับ เหลืองจันทร์เนี่ยเราอาจจะปลูกใส่ตะกร้าก็ได้อันนี้ก็ออกดอกนอกฤดูนะครับนี่มันเดือน กันยายนแล้วแต่ว่ามันออกดอกนอกฤดู ก็ไม่ค่อยเยอะฮะ นี่ปลูกใส่ตะกร้าห้อยไว้ นี่ก็ปลูกใส่ตะกร้าห้อยไว้เช่นเดียวกัน นี่มันต้นเงาะ มีหลายอย่างช้างน้าว เอื้องคำ แล้วก็ แววมยุรา ต้นครับแววมยุรา แล้วก็ อันนี้เป็น พวกเฟิร์น หูช้าง นี่แววมยุราครับ ส่วนนี้ก็เป็น บอนกระดาษด่าง ไม่ค่อยมีราคาแล้วตอนนี้ นี่ก็เป็น ชายผ้านางสีดา พวกนี้เป็นกล้วยไม้สิงโตฮะสิงโต รวงข้าว โอโน่ อันนี้ต้นลิ้นจี่ใบมันทึบไปหน่อย โอ้ เจ้าพญาไวโอเลตออกดอกแล้วครับนี่ หอมสวย สีม่วง ต้นลิ้นจี่
ต้นลิ้นจี่ปลูกในต้นไม้อ้วนมาก
นะ ถ้ามัดกับต้นไม้นี่มันจะอ้วนนะมันจะอ้วน
ครับเนี่ย ดู
แต่ว่าใบลิ้นจี่เนี่ยมันต้องตัดให้มันโปร่งๆหน่อยถ้ามันทึบไปมันก็จะไม่งาม นี่ อันนี้เอามาเพิ่ม ปริมาณ อุ้ย ตกมากระดอกระเร็ด
กระดอกกระเล็ดแปลว่าหัวเข่าถลอกใช่ไหม ต้องมัดต้องระวังนะ เดี๋ยวจะตกลงมาหัวเข่าถลอก หัวเข่าถลอกก็ว่ากระดอกกระเล็ด
นี่ก็พาดู เอาแขนงเล็กๆนะครับแล้วก็เอากอเล็กๆเนี่ยมามัดไว้ตามต้น
อันนี้ปลูกไว้แล้วประมาณปีหนึ่งครับ เนี่ย
ทุเรียนบ้างต้นลิ้นจี่บ้างแต่ว่าลิ้นจี่เนี่ยต้องคอยเขาเรียกว่าโปร่งใบมันหรือลานกิ่งมันนะครับให้แสงมันลงมาได้เพราะว่ากิ่งลิ้นจี่ต้นลิ้นจี่ลำไยเนี่ย
สภาพที่มันเกาะต้นไม้ดีแล้วเนี่ย
ใบมันจะทึบนะฮะถ้าใบทึบมากมืดมากเนี่ยกล้วยไม้ก็จะไม่ชอบแล้วก็จะไม่งามเพราะฉะนั้นต้องให้แสงมันส่องลอดลงมาได้อันนี้อย่างต้นทุเรียนอย่างเงี้ยฮะมันจะผลัดใบแล้วก็กิ่งมันจะโปร่งโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจึง
ไอเนเรศ แววมยุรา
เหมาะสำหรับต้นกล้วยไม้แต่ถ้าเกิดว่าปลูกไว้กับต้นทุเรียนเนี่ยเยอะๆเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าทุเรียนก็จะไม่ค่อยออกลูกแล้วบางทีกิ่งมันก็จะผุเน่าจริงๆกล้วยไม้ไม่ได้เป็นกาฝากไม่ได้กินน้ำเลี้ยงนะครับมันก็จะไปเกาะแค่พื้นผิวนอก
แล้วก็ ช้างน้าว จะ ให้ผ่อนน้ำให้มัน ข้างล่างมันจะมีท่อน้ำอยู่ คุณลงมาจับเนี่ย ให้น้ำมันไหลมันไม่ต้องล้นมาตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเขื่อนพัง ผ่อนน้ำลง ต้องแก้ผ้าลงไปแล้ว นะลงข้างโน้นมันจะมีที่อุดน้ำอยู่ มันจะมาเปิดเขื่อนให้น้ำมันทะลุไม่งั้นเดี๋ยวช่วงนี้ฝนตกแรงแล้วเดี๋ยวน้ำล้นเขื่อนไม่ทันน้ำ จะพัง ได้แล้วก็เอามาล้างน้ำ
ต้องกันยาก็เป็นเดือนสุดท้ายของฤดูฝนบางทีที่จันทบุรีเนี่ยฝนจะมากเพราะนั้นต้องพร่องน้ำนี่ก็ลูกปาล์มก็ได้ที่แล้วล่ะครับหลังจากที่ทำแล้วก็เอามา ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอามาเชื่อมครับนี่ครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากที่ติดตามดูนะครับผมก็มา ทำเที่ยวเล่นชมสวนไปเรื่อยๆตามช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับก็พักผ่อนอยู่บ้านรักษาสุขภาพนะครับผมเองก็ต้องรักษาสุขภาพช่วงนี้เดินทางไปต่างประเทศไม่ได้เพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดีครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ